มาตัวนี้นะครับสาย cri นะ ลองดูเอาเป็นแมลงวันแล้วกันนะ test บอสแล้วกันนะ นี่นะครับ cri ประมาณ 50,000นะ 58,000อะไรประมาณนี้เนาะ เป็นเซตของขาวนะครับถ้ายิ่งเลือดลดนี่ยิ่งแรงนะตัวนี้นะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ หุ่นฟางนะครับหุ่นฟางนะหุ่นฟางประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ 40,000 กว่านะ เนาะหุ่นฟางนะครับ ราวๆประมาณนี้นะ สวัสดีครับไอบีดมีอะไรจะมาบอกตอนนี้มีลงขายในเพจด้วยนะครับก็เป็น ID ของทางบ้านที่ฝากมาเป็น ID ที่ราคาไม่แรงนะครับของทั่วไปสำหรับสายงบน้อยสายประหยัดนะครับส่วนช่อง YouTube ก็ยังคงทำคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับฝากไปติดตามที่เพจด้วยนะ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ ibeat V2 นะครับคนดีคนเดิมวันนี้มีคนมาฝากขายนะครับเป็น ID Sniper Server Valkyrie Exclusive Bond ตัวนี้นะครับเป็น Sniper สาย cri นะสมน้ำสมเนื้อราคานะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับขอฝากไว้หน่อยเนาะมุมจอซ้ายล่างนะครับสำหรับนักเสี่ยงโชคนะหารายได้เสริมหาเงินเติมเกมนะครับมุมจอซ้ายล่าง add ไลน์ไปได้เลยตัวนี้นะครับเวเลเวลตอนนี้อยู่ที่64นะครับตามทันโลกแน่นอนนะ job อยู่ที่22นะครับค่า DEX เนาะยืนเมือง212นะครับค่า luck 109 AGI 62นะครับ Max HP ตัวนี้ยืนเมืองอยู่ที่ 16,700 เนาะก็ประมาณ 110,000นะครับเนาะแสนประมาณ100,000แล้วกันผมตีให้กลมๆนะครับ PATK หรือว่า P Attack ตัวนี้ประมาณ 1877 สาย cri แน่นอนนะเราต้องไปดูค่า cri กันหน่อยตัวนี้นะครับ cri rate อยู่ที่ 77% นะถือว่าโอเคนะครับสวยๆเลยนะ ASPD นะครับหรือว่าความเร็วในการยิงตัวนี้นะครับยืนเมืองนะย้ำว่ายืนเมืองนะครับอยู่ที่ 93 นะครับก็เกือบ 600 นะถือว่ายืนเมืองค่อนข้างสูงนะครับส่วน cri damage bonus อยู่ที่ 200% เช่นเดิมนะครับส่วน Final P damage bonus อยู่ที่ 12% ต่อมานะครับมาต่อทางด้านของสวมใส่กันบ้างนะครับตัวนี้นะนี่นะครับเนาะเล่นเป็น full ของขาวนะครับนะ อาวุธนะครับก็ปรับแต่ง2ขีดเรียบร้อยนะครับอัปเกรด101 refine บวก6ออฟแมว455นะครับเป็น deck INT เนาะการ์ดก็เป็นมาเรน่านะครับบูฟนะครับแล้วก็สกอร์เปียนนะไปเปลี่ยนเป็นอนุบิสน่าจะ work นะครับสำหรับสาย cri นะต่อมาทางด้านทาริสบ้างตัวนี้ปรับแต่ง2ขีดนะครับอัปเกรด25 refine บวก4ออฟแมว543นะครับเป็นออฟเมืองมอลล็อกการ์ดเป็นไข่ปลาใบหนึ่งต่อมานะครับประดับข้างขวาเนาะเป็นประดับ cri ปรับแต่ง2ขีดอัปเกรด25 refine บวก6ออฟแมว223ไม่มีการ์ดนะครับต่อมานะครับทางด้านของประดับ cri ข้างซ้ายปรับแต่งนะครับ2ขีดเช่นกันอัปเกรด25 refine บวก6นะครับออฟแมว2 234ไม่มีการ์ดเช่นกันชุดเกราะนะครับเนาะเป็นชุดเกราะขาวล้วนนะฮะก็ปรับแต่ง2ขีดอัปเกรด13 refine บวก4ออฟแมว242นะครับการ์ดเป็นเลือดเนาะ 12% นะครับต่อมาทางด้านของมัฟกันบ้างนะครับอัปเกรด34 refine บวก4นะครับปรับแต่ง2ขีดออฟแมว334การ์ดเป็นเลือด 12% ต่อมาทางด้านของรองเท้านะครับปรับแต่ง2ขีดเช่นกันอัปเกรด25 refine บวก4ออฟแมว332นะครับไม่มีการ์ดเนาะ2 headgear นะครับนี่นะครับใส่เป็นแอนลาวา 6% หน้ากากไม่ได้เสียบนะครับปากก็ไม่ได้เสียบเนาะตัวนี้นะครับถ้าจะให้พูดหน่อยก็น่าจะเป็นทางด้านของการ์ดเนาะไปเพิ่มเติมการ์ดก็น่าจะสวยขึ้นนะครับเนาะไปเพิ่ม cri rate สักหน่อยนะต่อมาทางด้านของอาวุธเงากันบ้างนะครับนี่นะฮะอาวุธเงาตัวนี้เลเวล3นะอัปเกรดประมาณนี้นะครับ Improve Level 2นะครับ นี่นะ ต่อมาปลุกพลังนะครับ ปลุกพลังอัปเกรดขั้น 3 นะครับ ปลุกพลัง refine ขั้น 1 นะครับ ก็นี่นะครับ สวยๆเลยนะ ต่อมาสัตว์เลี้ยงนะครับ ตัวนี้ก็จับไว้นะ ก็ถ้าตรงสายก็จะเป็นโปลิงแล้วกันนะครับ ตัวนี้เลเวล 12 อยู่เนาะ ต่อมาเป็นแฟชั่นแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็มีไว้ประมาณนี้นะ นี่นะฮะ ไปต่อกันได้เลยเนาะ ดูเอานะครับ ไปทำตรงไหนนะ มีปากลูกกุหลาบนะครับ ชุดประมาณนี้เนาะ ทั่วไปนะครับ นี่นะฮะ ส่วนค่าประกายนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 99 นะ เกือบ100แล้วนะครับ ต่อมาสัตว์ขี่นะครับ ตัวนี้ก็มีไว้ให้เป็นสเก็ตบอร์ดเนาะ ประมาณนี้นะครับ อย่างสุดท้ายที่เราจะคุยกันก็คือ life skill ตัวนี้ขุดแร่เลเวล 7 นะครับ ตกปลาเลเวล 6 เก็บเกี่ยวเลเวล 4 หลอมเลเวล 5 ปรุงอาหารเลเวล 1 สัตว์เลี้ยงเลเวล 1 นะครับ เพิ่มเติมของในคลังนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ พวกลงพวกแร่นะ ไม่ทันตรงไหนก็ stop ดูเอาแล้วกันนะครับ นี่นะฮะ ตามนี้เลยเนาะ นี่นะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะพวกแร่เนาะ ส่วนของอาวุธเงานะครับ ก็มีประมาณนี้นะเนาะ พวกหินพวกจารึกพวกแผ่นไม้นะครับ ไปอัพต่อกันได้เลยอ่ะมาต่อกันนะครับ ตัวนี้ผมได้ไปวิ่งดูการส่ง gift NPC แล้วตัวนี้ส่งครบทุกตัวนะครับ แล้วก็คาฟ้า VP นะครับ ไม่มีเนาะ แล้วก็ Kingdom Pass นะครับ ตัวนี้อยู่ที่เลเวล 17 ไปต่อกันได้เลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะ test เป็น DPS ของทางด้านแบบเอาเป็นหมาป่าก็ได้อ่ะสมมติว่ายิงหมาป่าบอทหมาป่าอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะอ่ะดูเอานะครับ นี่นะครับ ประมาณแบบเกือบแสนอยู่นะครับ 8-9 หมื่นอะไรประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะตัวนี้นะครับเนาะ เจ้าของเขานะครับสนนราคาอยู่ที่ 1,700 บาทนะเซิร์ฟ Valkyrie Exclusive ปอนนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อได้นะ ก็ถ้าจะมีเพิ่มเติมก็ให้ผมแนะนำก็ทางด้านเรื่องของการ์ดแล้วกันนะ ไปเพิ่มการ์ดกันเอานะครับเนาะเพิ่ม crit rate สักหน่อยนะเพราะ crit ไม่ค่อยติดเลยนะครับ คิดว่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Valkyrie Exclusive ปอน 1,700 บาท สนใจก็ติดต่อมาได้ที่เพจได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับไอบิดมีอะไรจะมาบอก ตอนนี้มีลงขายในเพจด้วยนะครับ ก็เป็น ID ของทางบ้านที่ฝากมา เป็น ID ที่ราคาไม่แรงนะครับ ของทั่วไปสำหรับสายงบน้อยสายประหยัดนะครับ ส่วนช่อง YouTube ก็ยังคงทำคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากไปติดตามที่เพจด้วยนะ